บทที่หกสิบหกท่าทีของเขาน่าสงสัยบรรยากาศระหว่างทั้งสองกลายเป็นอันตรายและแปลกประหลาดทั้งซินหลัวไม่มีที่ซ่อนและทำได้เพียงถูกบังคับให้มองตรงไปที่รูม่านตาสีดำที่น่ากลัวเหล่านั้นทั้งซินหลัวฟังนะเขาลดเสียงลงแล้วเอนตัวไปขู่ ฉันบอกไว้ก่อนว่าฉันไม่ชอบผู้หญิงที่พูดมากเกินไปคุณแค่ต้องรับบทเป็นคุณนายหลู่อย่างเชื่อฟังและคุณไม่จำเป็นต้องถามเกี่ยวกับส่วนที่เหลือหลังจากพูดจบเขาก็คลายกุญแจมือของถังซินหลัว ถังซินหลัวถอยห่างออกไปโดยไม่รู้ตัวมองเขาด้วยความกลัวและระแวดระวังในดวงตาสีดอกพีชที่เอ่อคลอไปด้วยความเจ็บปวดกระแสไฟฟ้าเล็กๆพุ่งผ่านหัวใจของเขาเหมือนโดนอะไรกัด หลู่เยเชินมองลึกลงไปที่ถังซินหลัวและเห็นว่าเธอถอยหลังไปอีกก้าวโดยไม่รู้ตัวการต่อต้านในดวงตาของเธอนั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมทันใดนั้นเขาก็รู้สึกว่าดวงตาดังกล่าวล่วงล้ำเกินไปแค่เตือนเธอจำเป็นต้องหลบซ่อนไกลขนาดนี้เลยหรือ หลู่เยเชินระงับความรู้สึกแปลกๆในใจของเขาหันหลังกลับและขึ้นไปชั้นบนก่อนถังซินหลัวปรับการหายใจของเธอเล็กน้อยก่อนที่จะติดตามเมื่อถังซินหลัวและหลู่เยเชินถูกพ่อบ้านเมงพาเข้ามาในบ้านหญิงชราลูกำลังนั่งดูทีวีอยู่บนโซฟา เมื่อเห็นถังซินหลัวใกล้เข้ามารอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอซินหลัวนี่คุณจริงๆมาสิมาหาคุณย่าเมื่อเห็นว่ารอยยิ้มของหญิงชราลูยังคงเหมือนเดิม ในที่สุดหัวใจของถังซินหลัวก็โล่งใจเธอกังวลว่าการแต่งงานกับหลู่เยเชินอาจทำให้หญิงชราลูไม่พอใจ อย่างไรก็ตามตอนนี้ดูเหมือนว่าในหญิงลูดูเหมือนจะไม่ได้เกลียดเธอเลยคุณย่าลูสวัสดีถังซินหลัวทักทายหญิงชราและถูกลากไปนั่งข้างเธอจริงๆแล้วคุณย่าลูคุณชื่ออะไรฉันจะเรียกคุณว่าคุณยายมาดามหลู่ผู้เฒ่าจับมือของถังซินหลัวเธอมีความสุขมากจนไม่อยากปล่อยมือหลู่ยู่เฉินฉวยโอกาสนี้และนั่งลงอีกด้านหนึ่งจงใจพูดหยอกล้อว่าคุณย่าคุณลำเอียงเกินไป ตอนนี้คุณมีหลานสะใภ้แล้วคุณไม่รู้จะรักหลานชายอย่างไร คุณย่าหลู่มองเขาด้วยสายตาเหยียดหยามพ่อหนุ่มฉันทำร้ายคุณมาหลายสิบปียังไม่พอคุณย่าจะช่วยให้คุณรักภรรยาของคุณแต่เพื่อประโยชน์ของคุณเองดูเหมือนว่าคุณจะไม่รู้วิธีทำร้ายคนอื่นรักกันให้มากๆให้ย่าอุ้มเหลนเร็วๆสำคัญที่สุดคำพูดของคุณยายลูทำให้ถังซินหลัวหน้าแดงด้วยความอับอาย ไม่ใช่เพราะเธออายแต่เธอแค่รู้สึกละอายใจกับคุณย่าเอลยูหญิงชราลูปฏิบัติต่อเธออย่างดีแต่สัญญาการแต่งงานของเธอกับหลุยเชินเป็นเพียงข้อตกลงกระดาษเมื่อคิดว่าเธอโกงหญิงชราผู้ใจดีและใจดีถังซินหลัวรู้สึกตื่นตระหนกในใจของเธอ เนื่องจากเธอกำลังเก็บบางอย่างไว้ในใจถังซินหลัวจึงดูเหมือนเม่อลอยเล็กน้อยเมื่อเผชิญกับคำถามของคุณย่าลูเธอรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ได้ผลหญิงชราลูคอยถามเธอเกี่ยวกับรายละเอียดชีวิตของเธอกับหลุยเชิญหากเธอไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้มันจะง่ายสำหรับเธอที่จะพูดสิ่งที่ผิด ดังนั้นเธอจึงใช้ข้ออ้างในการไปห้องน้ำเพื่อออกไปชั่วคราวและกำลังจะกลับหลังจากจัดการอะไรนิดหน่อยทันทีที่ถังซินหลัวจากไปรอยยิ้มบนใบหน้าของหญิงชราลูก็แข็งค้างบอกฉันที่ทำไมคุณกลับมาหลังจากแต่งงานกับเด็กคนนั้นซินหลัวทำไมคุณถึงคิดออกในครั้งนี้ หญิงชราลู่มองไปที่หลานชายคนโตของเธอด้วยใบหน้าที่มืดมนหลานชายคนโตของเธอเป็นคนแบบไหนเธอไม่รู้ในฐานะยายได้อย่างไรชายที่เคยเย้ายวนและเย้ายวนไม่เคยปล่อยมือจู่ๆก็อยากแต่งงานแล้วพาผู้หญิงที่เขาไม่รู้จักมาก่อนกลับมา ถ้าไม่ใช่เพราะเขาพาถังซินหลัวกลับมามาดามลูผู้เฒ่าเชื่อว่าเธอจะต้องให้ผู้หญิงคนนี้พาเด็กตัวเหม็นคนนี้กลับมาและตอนนี้ถูกไล่ออกไปแล้วบทที่หกสิบเจ็ดเกือบจะจมอยู่ในรอยยิ้มของเขา คุณย่าคุณจะไปไหนฉันแต่งงานกับซินหลัว แน่นอนเพราะฉันรักเธอเขาพูดพร้อมกับมองตรงไปยังดวงตาที่พินิจพิเคราะห์ของหญิงชราเอลยูดวงตาสีดำมีความรักที่ลึกซึ้งซึ่งมองไม่เห็นคลื่นราวกับว่าเพียงแค่พูดถึงถังซินหลัวก็สามารถทำให้หัวใจของเขาเคลื่อนไหวได้ จริงเหรอนายหญิงลู่ส่งสายตาสงสัยไปทั่วใบหน้าของเขาแน่นอนลู่ยเฉินพยักหน้าเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วในงานเลี้ยงอาหารค่ำวันเกิดของคุณย่าซินหลัวถูกอดีตสามีวางยาและวางยาคืนนั้นผมอยู่กับเธออะไรนะซินหลัวถูกอดีตสามีวางยา เด็กคนนั้นจากตระกูลลูช่างงี่เง่าจริงๆหญิงชราลูบ่นและคำพูดของลูยเชิญทำให้เธอนึกถึงผู้หญิงจากตระกูลลูที่มาที่บ้านเก่าเพื่อเรียกว่ามีการข่มขืนเมื่อครึ่งเดือนก่อนเป็นไปได้ไหมว่าคนที่ถูกข่มขืนในวันนั้นคือหลานชายของเขา เมื่อเห็นปฏิกิริยาของหญิงชราลูยเชิญรู้สึกลึกซึ้งว่าเธอรักถังซินหลัวเข้ากระดูกโชคดีที่เขากำลังมองหาผู้หญิงคนนี้เพื่อแต่งงานและเธอก็เป็นผู้สมัครที่ดีที่สุด คุณย่าอย่าตื่นเต้นนั่งลงก่อนแม้ว่าหญิงชราจะถูกหลอกแต่หลู่ยู่เฉินก็กลัวว่าหญิงชราจะร้อนรนและทำร้ายตัวเองแม้ว่าเขาโตแล้วก็ตาม ดังนั้นเขาจึงเกลี้ยกล่อมเธอและช่วยเธอให้สงบใจลง หลู่ยเฉินเดินตามหลังของหญิงชราข้างนอกอาจารย์ลู่ผู้หญิงยโสและห่างเหินอยู่เสมอมีความกตัญญูและมีน้ำใจต่อหน้าหญิงชราของตระกูลเอลยูปู่ย่าตายายและหลานชายจึงนั่งด้วยกันและหลู่ยู่เฉินก็เล่าให้หญิงชราฟังเกี่ยวกับขั้นตอนการรู้จักทั้งซินหลัวกับเขาและตกหลุมรัก แน่นอนประสบการณ์เหล่านี้สวยงามตามธรรมชาติหลังจากที่เขาพูดจบดวงตาของหญิงชราหลู่ก็เต็มไปด้วยน้ำตาตระกูลลูก่ออาชญากรรมจริงๆพวกเขากล้าที่จะปฏิบัติต่อเด็กที่ดีพอๆกับซินหลัว และกล้าที่จะปฏิบัติต่อเธอเช่นนี้คุณยายรู้สึกพึงพอใจในตอนนั้นที่ช่วยซินหลัวแต่งงานกับเด็กคนนั้นโดยคิดว่าเธอได้พบกับบ้านที่ดีเพื่อเธอคิดแล้วเจ็บใจลูกเอาล่ะคุณยายอย่ากังวลไปเลยไม่ต้องห่วง ตอนนี้เธอยังมีผมอยู่ไม่ใช่หรือผมจะดูแลซินหลัวอย่างดี ลูยเชิญกอดคุณย่าของเขาและปลอบโยนเขาอย่างอดทนตั้งแต่ต้นจนจบเขาอ่อนโยนราวกับเกลี้ยกล่อมเด็กทั้งซินหลัวบังเอิญกลับมาในเวลานี้และทันทีที่เธอเข้าไปในประตูและเห็นความอ่อนโยนบนใบหน้าของลุยเชิญหัวใจของเธอก็แข็งทันที ลักษณะใบหน้าของลุยเชิญดูลึกและเป็นสามมิติเมื่อเขาไม่ยิ้มใบหน้าของเขาดูเหมือนจะปกคลุมด้วยชั้นน้ำแข็งเขาสูงส่งราวกับราชาเย็นชาและไร้หัวใจแต่ตอนนี้มุมปากของเธอยกขึ้นเล็กน้อยดวงตาสีดำที่ยาวและแคบของเธอเต็มไปด้วยแสงที่เคลื่อนไหวคิ้วและดวงตาของเธอซึ่งมักจะดูเย็นชากลับสดใส ทั้งสิ้นหลัวตกตะลึงโดยไม่ได้ตั้งใจในชนชั้นสูงรายล้อมไปด้วยผู้ชายหล่อและผู้หญิงสวยเธอต้องยอมรับว่าแม้จะอยู่ในแวดวงเช่นนี้หลูอยู่เฉินก็เป็นผู้ชายที่พร่างพราวที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นมาซินหลัว คุณกำลังทำอะไรยืนอยู่ที่ประตูคุณย่าลูและลูยเฉินได้ค้นพบการมีอยู่ของถังซินหลัวแล้ว มานี่มานี่เร็วเข้าดูเจ้าเด็กโง่แม้ว่าเธอจะชอบยายเฉินมากแค่ไหน เธอก็ไม่สามารถยืนที่ประตูแล้วจ้องมองเขาด้วยความงุนงงได้มาดามลูผู้เฒ่าลุกขึ้นเองด้วยความทุกข์ใจและดึงถังซินหลัวกลับไปนั่งที่โซฟาเมื่อเห็นวิธีที่ถังซินหลัวมองไปที่ลุยเชิญความสงสัยในใจของเธอก็หายไป เธอเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนในตอนแรกเธอกลัวว่าหลานชายของเธอจะบังคับลูกสาวตัวน้อยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าซินหลัวก็มีความรู้สึกต่อหลานชายของเธอเช่นกันมิฉะนั้นเธอจะยืนอยู่ที่นั่นและจ้องมองผู้คนอย่างว่างเปล่าได้อย่างไรคุณย่าคุณอ่านไม่ผิดผมเพิ่งพูดไปไม่ใช่มาแซวเอาตอนนี้ ตกลงตกลงคุณย่าเข้าใจผิดแล้วถ้าคุณอยากให้คุณย่าบอกคุณยูเฉินจะต้องตกตะลึงกับสาวสวยอย่างซินหลัวทั้งซินหลัวรู้สึกอายกับสิ่งที่คุณยายลูพูด ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงไปหาลูยเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือโดยไม่คาดคิดทันทีที่เขาหันศีรษะเขาก็ชนเข้ากับชิงหงที่ยิ้มอยู่คู่หนึ่งหลู่ยู่เฉินเขาจะยิ้มให้เธอแบบนี้ บทที่หกสิบแปดฉันมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปสำหรับเขาหลังจากพบนายหญิงลูก็เป็นเวลาสายแล้วหญิงชราจึงออกจากลุยเชิญและถังซินหลัวไปค้างคืนที่บ้านเก่าของลูโดยตรง ห้องนอนใหญ่บนชั้นสี่เป็นห้องของลุยเชิญแม้ว่าเขาจะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่แต่เขาก็เป็นหัวหน้ารุ่นของตระกูลลู ดังนั้นเขาจึงสามารถใช้ห้องชั้นบนได้เท่านั้น เมื่อถังซินหลัวออกมาจากห้องน้ำเธอเห็นลุยเชิญนั่งอยู่บนโซฟาตัวเล็กข้างเตียงก้มลงดูโทรศัพท์ของเขาท่านั่งของเขาดูสบายๆเสื้อคลุมอาบน้ำเปิดครึ่งตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรงและแนวเสื้อกั๊กถูกซ่อนไว้จนทับชุดคลุมอาบน้ำและใต้เสื้อคลุมอาบน้ำขายาวทั้งสองข้างวางอยู่บนที่วางเท้าทับซ้อนกันแบบนั้นถ้าไม่ใช่เพราะการเคลื่อนไหวแบบนี้ที่บางส่วนนั้นถังซินหลัวแน่ใจว่าเธออาจได้เห็นส่วนที่อธิบายไม่ได้แล้วในตอนนี้คนคนนี้เขาจะสบายๆได้อย่างไรเขาไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ที่นี่ ถังซินหลัวก้มศีรษะลงและมองไปทางอื่นโดยแสร้งทำเป็นไม่สังเกตว่าเขาสวมเพียงชุดคลุมอาบน้ำเท่านั้นเธอเดินไปที่เตียงโดยรักษาท่าทางของนกกระจอกเทศแล้วปีนขึ้นไปบนเตียงอย่างระมัดระวังโดยไม่ส่งเสียงถังซินหลัวกลัวหลุยเฉินเล็กน้อยเธอจำแววตาของเขาได้เมื่อเขาพูดคำเหล่านั้นที่มุมบันได ความโดดเดี่ยวและความโหดเหี้ยมราวกับว่าเธอเป็นเพียงมดที่ไม่คุ้มที่จะให้เขาเหลียวแลในขณะนั้นถังซินหลัวก็เข้าใจอย่างสมบูรณ์มีเพียงการแลกเปลี่ยนระหว่างเธอกับเขาโดยไม่มีความรู้สึกใดๆและเธอไม่สามารถลงทุนในความรู้สึกใดๆแม้แต่ เธอรู้ชัดเจนว่าเธอได้ยินเสียงหัวใจใต้โดยบังเอิญหลายครั้งใช่แล้วเธอเกือบตกหลุมรักหลู่ยู่เฉิน ฉันไม่รู้ว่าเป็นช่วงเวลาไหนอาจจะเป็นตอนที่เขาจ้องมองเธอด้วยดวงตาฟีนิกซ์ที่ยาวมืดและแคบคู่นั้นอาจจะเป็นตอนที่เขากดเธอไว้ใต้ตัวเขาหรืออาจจะเป็นตอนที่เขาอยู่ข้างๆนายหญิงชราเมื่ออยู่ที่นั่นเป็นรอยยิ้มที่จริงใจในหางตา อาจเป็นไปได้ว่าผู้หญิงทุกคนจะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันสำหรับผู้ชายคนแรกของเธออนิจจาถอนหายใจโดยไม่รู้ตัวถังซินหลัวบอกตัวเองว่าเธอต้องควบคุมความรู้สึกของเธอแต่เธอไม่รู้ว่าการถอนหายใจของเธอดึงดูดความสนใจของชายคนนั้นไปแล้ว เตียงที่อยู่ข้างหลังเขาจมลงในทันใดและในวินาทีต่อมาร่างร้อนก็กดทับเธอถังซินหลัวหันหน้าไปทางด้านนอกนอนอยู่บนขอบเตียงใหญ่เพื่อที่จะออกห่างจากลุยเชิญให้ได้มากที่สุดเธอเพียงต้องหันไปข้างหน้าเล็กน้อยและเธอก็สามารถกลิ้งไปบนเตียงได้ เดิมทีเธอคิดว่าหลังจากคำเตือนที่มุมบันไดแล้วหลูอยู่เฉินจะไม่คุยกับเธออีกในคืนนี้ท้ายที่สุดเขาบอกว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงที่พูดมากเกินไปแต่ตอนนี้เธอหลบข้างเตียงแล้วแต่เขาเกาะเธอไว้เองเป็นไปได้ไหมว่าเขากระหายน้ำมากและเขายังคงพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้เขาขุ่นเคืองด้วยคำพูดของเธอ ถังซินหลัวกำลังคิดอย่างบ้าคลั่งเมื่อเสียงแหบแห้งและเซ็กซี่ของลุยเฉินมาจากคอของเธอนอนคนเดียวไม่ได้เหรอถังซินหลัวดึงผ้าห่มมาพันรอบคอของเธอแต่ส่ายหัวโดยไม่ตอบความหมายของการกระทำนี้ชัดเจนอยู่แล้วเธอไม่ต้องการคุยกับเขาในตอนนี้ เธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่ชัดเจนดังมาจากหลังหูของเธอและหลังจากนั้นลุยเฉินก็ดึงเธอเข้าสู่อ้อมแขนของเขาโดยตรงถังซินหลัวกำลังจะต่อสู้เมื่อเธอได้ยินเขาพูดว่าไม่ต้องกังวลคืนนี้ฉันจะไม่ย้ายคุณ แน่นอนว่าเธอจะไม่เชื่อคำพูดของชายคนนี้แต่แขนขาของลุยเฉินนั้นเรียวและแข็งแรงเขาหนีบขาของเธอไว้ระหว่างขาของเขาและเกี่ยวมือเธอไว้ที่แขนของเขาจากด้านหลังในเวลาเดียวกันกล้ามเนื้อหน้าอกและหน้าท้องที่แข็งแรงและแน่นก็ติดอยู่กับแผ่นหลังบางของเธอโดยตรงบทที่หกสิบเก้าแค่จับเธอนอน หลังจากอาบน้ำถังซินหลัวสวมชุดนอนผ้าไหมที่คฤหาสน์เตรียมไว้เนื้อผ้าดีมากจนรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่ลุยเฉินซึ่งอยู่ข้างหลังเขาได้ถอดเสื้อคลุมอาบน้ำออกนานแล้วและโอบเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาเธอรู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงความรู้สึกร้อนของผิวหนังที่สัมผัสหลังของเธอ ถังซินหลัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธออาจเป็นเพราะเธอกลั้นหายใจ ดังนั้นแม้ว่าเธอจะต่อต้านการเข้าใกล้ของลุยเฉินเธอก็ไม่ต้องการขอให้เขาปล่อยเธอเขาไม่ต้องการพูดแต่ต้องการแสดงการต่อต้าน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงดิ้นอย่างสิ้นหวัง ความถี่ของการบิดตัวนั้นรวดเร็วมากซึ่งหมายความว่าท่าทีต่อต้านของเธอนั้นมั่นคงมากอย่างไรก็ตามเมื่อวัตถุที่ลุกเป็นไฟกดอยู่ระหว่างบั้นท้ายของเธอ เธอที่ยังคงดิ้นอย่างสิ้นหวังก็ไม่กล้าขยับอีกต่อไปในขณะนี้เธอและลุยเฉินดูเหมือนจะอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกมาก เธอไม่ต้องการพูดเธอต้องการกำจัดเขาแต่เธอไม่กล้าต่อสู้อีกต่อไปเขากอดเธอโอบเธอไว้ในอ้อมแขนของเขาด้วยท่าทางที่น่าหลงไหลเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาแค่อยากนอนกับเธอและไม่ขยับเขยื้อนเธอแต่ในวินาทีถัดมา ส่วนหนึ่งของเขามีปฏิกิริยาฉากนี้ครั้งหนึ่งน่าอายมาก ใช้เวลามากกว่าครึ่งนาทีก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงแหบแห้งและน่ารักของลุยเฉินดังมาจากข้างหลังหูของเธอไปนอนเธออย่าคิดมากมีผึ้งอยู่บนฝากระโปรงใครบ้าบ้าบอบอคนบ้าบ้าบอบอคือเขาชัดๆโอเคถังซินหลัวรู้สึกว่าเธออาจจะป่วยไม่อย่างนั้นเธอเกือบจะตกหลุมรักผู้ชายอย่างลุยเฉินได้อย่างไร เธอหลับตาและพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเพิกเฉยต่อร่างกายของลุยเฉินที่เกาะอยู่บนหลังของเธอและสิ่งที่อยู่ใต้บั้นท้ายของเธอเขาบอกว่าจะไม่แตะต้องเธอแน่นอนว่าเธอไม่เชื่อ อย่างไรก็ตามความง่วงงุนเข้ามาเป็นระลอกและแม้ว่าจะยังมีภัยคุกคามอยู่ข้างหลังเธอแต่เธอก็ยอมจำนนต่อชะตากรรมของเธอในช่วงเวลานี้อย่างไรก็ตามในข้อตกลงของเธอกับลุยเฉินสิ่งเดียวที่เขาสนใจคือร่างกายนี้และถ้าเขาต้องการทำอะไรสักอย่างจริงๆเธอก็หยุดเขาไม่ได้ เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ถังซินหลัวก็ปล่อยมือจากการป้องกันของเขาเช่นเดียวกับที่เมื่อถูกโอบแขนของหลู่ยู่เฉินและหนุนบนแขนของเขาเธอก็ค่อยๆหลับไปเมื่อได้ยินเสียงหายใจสม่ำเสมอและคุ้นเคยของถังซินหลัวกล้ามเนื้อหลังที่เกร็งของหลู่เฉินก็ผ่อนคลายในที่สุดผู้หญิงตัวเล็กคนนี้เผลอหลับไปจริงๆหลู่เฉินอดไม่ได้ที่จะพ่นลมหายใจเหม็นๆออกมาเขาเพิ่งพูดว่าอย่าขยับเธอง่ายๆในตอนนี้แต่จริงๆแล้วเธอเชื่อและหลับไปอย่างสงบสำหรับเธอเขาไว้ใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นได้ชัดว่าลุยเฉินเข้าใจถังซินหลัวผิดหากเขารู้ว่าเธอเพิ่งทุบหม้อแตกเขาจะพลิกตัวทันทีและกดผู้หญิงบนเตียงไว้ใต้ตัวเขาเพื่อกำจัดไฟชั่วร้ายออกจากร่างกายของเขาแต่ ผู้หญิงตัวเล็กๆในอ้อมแขนของเธอตัวเล็กและอ่อนโยนและมุมปากของเธอก็ยกขึ้นเล็กน้อยเมื่อเธอหลับไปเมื่อมองไปที่ใบหน้าด้านข้างที่บอบบางและอ่อนหวานของเธอเขาก็ก้มหัวลงและจูบใบหน้าด้านข้างที่นุ่มนวลของเธอโดยไม่คาดคิดหลูอยู่เฉินผู้ซึ่งไม่ชอบความอดทนมาโดยตลอด คราวนี้ฝืนความสิ้นหวังในใจของเขาและนอนหลับอย่างสงบโดยมีเธออยู่ในอ้อมแขนของเขาตลอดทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นถังซินหลัวตื่นเช้ากว่าหลู่เฉินเมื่อเธอพบว่าชุดนอนของเธอยังสวมอยู่เต็มตัวเธอเกือบจะคิดว่าเธอยังคงฝันอยู่ เธอขยับตัวเล็กน้อยและต้องการจะลุกขึ้นแต่พบว่าเธอยังคงถูกอุ้มอยู่ในอ้อมแขนของหลู่ยู่เฉินหลู่ยู่เฉินเขาไม่ได้แตะต้องเธอจริงๆแถมยังกอดเธอนอนทั้งคืนเขาจะเป็นสุภาพบุรุษได้อย่างไรเมื่อถังซินหลัวแอบตกตะลึงมือใหญ่ที่เอวของเธอก็ขยับทันที ฝ่ามือใหญ่ลูบรอบเอวเธอสองสามครั้งจากนั้นล้วงเข้าไปในชายชุดนอนขึ้นไปจนสุดและเปิดหน้าอกของเธอโดยตรง บทที่เจ็ดสิบหลู่เฉินที่ผิดปกติจากนั้นดูเหมือนจับอย่างเดียวไม่พอก็เลยลูบซ้ำถังซินหลัวตกใจมากจนเธอเด้งตัวขึ้นในทันทีขณะที่เธอกำลังจะลุกจากเตียงวินาทีถัดมาเธอถูกลากกลับไปที่เตียงอีกครั้งและถูกจับไว้ในอ้อมแขนของเขาโดยตรง ลู่เฉินมีมือยาวและขายาวและเธอถูกขังอยู่ในอ้อมแขนของเขา ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสที่เธอจะหลบหนีให้ตายเถอะเขาขยับเธอไม่ได้โชคดีที่เธอเพิ่งถูกสัมผัสนิดหน่อยแต่เธอตื่นแต่เช้าแบบนี้เอาล่ะที่รักตื่นได้แล้วทันใดนั้นเสียงของชายผู้เกียจคร้านและพึงพอใจก็ดังมาจากด้านหลัง ไม่เห็นความห่างเหินตามปกติลุยเฉินดูเหมือนจะอารมณ์ดีในขณะนี้เขาวางคางของเขาไว้บนไหล่ของเธอและเป่าลมไปที่ติ่งหูของเธอที่รักใครคือลูกของเขาในตอนนี้ถังซินหลัวไม่ต้องการคุยกับลุยเฉินแต่ลุยเฉินแบบนี้แปลกเกินไป เธอไม่เพียงแค่เรียกเธอว่าที่รักในตอนเช้าตรู่เท่านั้นแต่เธอก็ยังติดแน่นมากอีกด้วยใบหน้าที่หล่อเหลายังคงถูไถกับคอของเธอและมือใหญ่ทั้งสองของเธอก็ไม่ซื่อสัตย์ การถูกเขาลูบจนทนไม่ได้ในที่สุดถังซินหลัวก็ฉีกมือใหญ่ของเขาออกหันหน้าไปทางเธอและดุเขาด้วยความโกรธหลู่เฉินฉันไม่ใช่ลูกของคุณอย่ามาแตะต้องฉันตอนเช้าตรู่ทันทีที่เธอตะโกนเสร็จหลู่ยู่เฉินก็พลิกตัวและกดเธอลง คุณถังซินหลัวหายใจเข้าลึกๆมองชายที่อยู่ด้านบนเธอด้วยความประหลาดใจที่รักคุณโกรธไหมที่ตื่นแต่เช้าเผ็ดมากแต่เช้าเลยรูปร่างหน้าตาหล่อเหลาของเขาก็ขยายใหญ่ขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอแทงซิลูเฝ้าดูเขาเอนตัวลงและจูบริมฝีปากของเธอ ทักษะการจูบของลุยเฉินนั้นดีจริงๆถังซินหลัวถูกเขากดลงและจูบอย่างวุ่นวายจนริมฝีปากที่บอบบางของเธอบวมเล็กน้อยและจิตใจของเธอก็ยุ่งเหยิงเธอยังไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆลุยเฉินถึงกลายเป็นแบบนี้แม้ในสมัยก่อนเขามักจะเออ กระตือรือร้นบนเตียงเป็นบางครั้งแต่ความกระตือรือร้นแบบนั้นขับเคลื่อนโดยกู่เฉียนหวางเท่านั้นและมันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับเขาในปัจจุบันมันหอมและนุ่มมากเขาถึงกับถอนหายใจขณะจูบที่ริมฝีปากของเธอ ทั้งสิ้นหลัวแข็งไปทั้งตัวรู้สึกหวาดกลัวอย่างสุดจะพรรณนากับการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดของลุยเฉินอย่างไรก็ตามเมื่อเขาจูบแล้วจูบแรงต่อต้านในใจของฉันดูเหมือนจะลดลงทีละน้อยและในที่สุดเธอก็ผ่อนคลายดื่มด่ำกับบรรยากาศที่คลุมเครืออย่างสุดจะพรรณนานี้ เมื่อดวงตาของเธอเริ่มพร่ามัวและสมองของเธอเริ่มขาดออกซิเจนในที่สุดหลูอยู่เฉินก็จบการจูบเขาพยุงตัวขึ้นครึ่งหนึ่งบีบคางเธอเบาๆเอนตัวไปถามเสียงต่ำคุณชอบไหม ทั้งสิ้นหลัวนอนหงายอยู่ใต้เขามองเข้าไปในดวงตาสีดำที่มองลงมาของเขาจากล่างขึ้นบนภายใต้น้ำเสียงที่มีเสน่ห์จู่ๆหัวใจของเธอก็เต้นไม่เป็นจังหวะสัญชาตญาณของเธอบอกเธอว่าสิ่งนี้ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้เธอต้องอยู่ห่างจากลุยเฉิน ฉัน ฉัน ทั้งสิ้นหลัวตอบอย่างกระวนกระวายแต่ดูเหมือนลิ้นของเธอจะถูกมัดลุยเฉินซึ่งกำลังกดดันเธอลุกขึ้นในขณะนี้เขาไม่สนใจว่าถังซินหลัวจะจ้องมองร่างกายที่เปลือยเปล่าของเขาดังนั้นเขาจึงยืนอยู่ข้างเตียงและมองลงไปที่เธอ กล้ามเนื้อหน้าหน้าอกที่กระชับได้สัดส่วนหน้าท้องที่แบนเรียบและร่างกายท่อนล่างที่เปลือยเปล่าล้วนถูกเปิดเผยเมื่อเขาลุกจากเตียง ถังซินหลัวไม่กล้ามองร่างกายที่เปลือยเปล่าของเขา ดังนั้นเธอจึงได้แต่เงยหน้าขึ้นและมองเข้าไปในดวงตาสีเข้มของเขาตาของพวกเขาประสานกันและถังซินหลัวก็ตระหนักได้ทันทีว่าการปรนเปรอและความอ่อนโยนในดวงตาของเขาในตอนนี้ได้หายไปแล้วถูกแทนที่ด้วยตามปกติความเฉยเมยและความเหี้ยมโหดของเขา บทที่เจ็ดสิบเอ็ดหลูเยเฉินป่วยหลูอยู่เฉินหันกลับไปเป็นคนที่เธอคุ้นเคยสวัสดีคุณถังจ้องมองที่เธอด้วยความรู้สึกกดดันเขาจ้องหน้าเธอและพูดทีละคำถังซินหลัวอย่าโทษฉันที่ไม่เตือนคุณดูแลหัวใจของคุณและอย่าถูกฉันล่อลวงหลังจากพูดแบบนี้หลูอยู่เฉินก็เดินเข้าไปในห้องน้ำโดยไม่มองเธอ สำหรับถังซินหลัวนั่งอยู่บนเตียงกำลังคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูดในตอนนี้มีเพียงความคิดเดียวที่เหลืออยู่ในใจของเธอผู้ชายคนนี้ไม่หยิ่งเกินไปหรือใครก็ตามที่แกล้งเธอหลังจากลุกขึ้นเขาเป็นคนทำก่อนแต่ตอนนี้เขากำลังเตือนเธอในทางกลับกันเขาไม่คิดว่ามีปัญหากับตัวเองจริงๆเหรอ เนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าถังซินหลัวจึงระงับความเห็นอกเห็นใจเพียงเล็กน้อยที่เพิ่งปรากฏในใจของเธอหลังจากลุกขึ้นและเปลี่ยนเสื้อผ้าหลูอยู่เฉินก็จากไปก่อนแล้วถังซินหลัวจงใจแปรงฟันและล้างหน้าโดยเว้นระยะห่างจากเขา เมื่อเธอออกมาจากห้องนอนใหญ่เธอก็วิ่งเข้าไปหาลุงเมงแม่บ้านเก่าที่รออยู่ที่หน้าประตูเนื่องจากเธอมีความรู้สึกที่ดีต่อเมงซีถังซินหลัวจึงมีความรู้สึกที่ดีต่อลุงเมงเจอหน้ากันก็ยิ้มทักทายทันทีลุงเหมิงอรุณสวัสดิ์คะ คุณผู้หญิงอรุณสวัสดิ์ลุงเหมิงทักทายกลับแต่ก็ไม่ได้ขยับออกไปเห็นได้ชัดว่าเขามีบางอย่างจะพูดกับเธอลุงเหมิงคุณต้องการคุยกับฉันไหมลุงเหมิงมองไปทางซ้ายและขวาจากนั้นมองไปที่ถังซินหลัวนายหญิง ผมอยากจะถามอะไรคุณหน่อยคุณกับนายน้อยคุณทะเลาะกันเมื่อเช้านี้หรือเปล่า ถังซินหลัวตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเมื่อคิดย้อนกลับไปถึงสิ่งที่ลุยเชิญพูดก่อนจะจากไปแม้ว่าเธอและลุยเชิญจะไม่ได้โต้เถียงกันแต่ก็ไม่น่ายินดีนักเธอผงกหัวและกระซิบว่าก็ดี พ่อบ้านเหมิงพยักหน้าอย่างรู้เท่าทันจากนั้นลดเสียงลงและพูดว่านายหญิงคุณห้ามบอกคนอื่นในสิ่งที่ผมจะบอกคุณเพราะนี่คือคุณชายน้อย เจ้าอารมณ์เล็กน้อยมันไม่ดีสำหรับคนนอกให้รู้เรื่องเมื่อได้ยินคำพูดของพ่อบ้านเมงถังซินหลัวก็พยักหน้า ผมเฝ้าดูนายน้อยเติบโตตอนที่นายน้อยยังเด็กมากเราค้นพบว่านายน้อยมีปัญหานี้คุณเป็นภรรยาของเขาท้ายที่สุดผมอยากให้คุณรู้เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ดังนั้นเมื่อกี้ผมพบว่านายน้อยมีสีหน้าไม่สู้ดีในเวลานั้นผมตัดสินใจมาหาคุณ พ่อบ้านเหมิงคุณกำลังพยายามจะพูดอะไรกันแน่ถังซินหลัวรู้สึกสับสนเล็กน้อยพ่อบ้านเมงถอนหายใจและพูดกับถังซินหลัวว่าใช่แล้วคุณนายน้อยคุณคงเคยได้ยินคำว่าลุกขึ้นใช่ไหมถังซินหลัวพยักหน้าพ่อบ้านเหมิงหมายความว่าลุยเชิญมีนิสัยชอบตื่นนอน เมื่อนึกถึงพฤติกรรมของลุยเชิญในตอนนี้ทำไมเธอถึงรู้สึกว่ามีความคล้ายคลึงและไม่ชอบอยู่บ้างพ่อบ้านเมิ่งส่ายหัวไม่ไม่ใช่ว่านายน้อยมีอาการโกรธแต่นายน้อยมีอาการน่ารักลุกขึ้น ลุกขึ้นสิน่ารักไหมถังซินหลัวคิดว่าเธอได้ยินผิด นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินเกี่ยวกับโรคดังกล่าว ใช่ตื่นได้แล้วน่ารักจังพ่อบ้านเหมิงพยักหน้าเพราะโรคนี้ นายน้อยทำร้ายภรรยาและหญิงชราของเขาหลายครั้งตอนที่เขายังเด็กทั้งหมดเป็นเพราะผลงานที่ไม่สม่ำเสมอของเขาต่อมา แพทย์ประจำครอบครัวไปเจอเข้าโดยบังเอิญเลยรู้ว่าเป็นโรคนี้ ในคำพูดของพ่อบ้านเมงทุกครั้งที่ลุยเชิญตื่นขึ้นเขาจะกลายเป็นคนช่างพูดมากนอกจากจะคุยง่ายแล้วยังชอบก่อคนเป็นพิเศษอีกด้วยเมื่อฉันยังเด็กฉันมักจะทำตัวน่ารักกับหญิงชราและภรรยาเพราะเหตุนี้แต่เมื่อฉันตื่นขึ้นฉันจะหันหน้าไปปฏิเสธผู้คนทันทีและฉันจะดูถูกพวกเขาอย่างมาก เพราะเหตุนี้เช่นกันที่เขาทำร้ายจิตใจของหญิงชราและภรรยาของเขาหลายครั้งอย่างสุดลูกหลูลูกตาจนกระทั่งต่อมาเขารู้ว่ามันเป็นโรคที่หญิงชราสามารถรับได้